มาดูนะครับผมช็อตเด็ดช็อตนี้นะครับ สองนักหว่านแหนะครับน้องนัดกับผู้หมวดนะครับผม เออโอ้ ว่างตรงกลางนะครับ อ่า ลุ้นกันนะครับลุ้นกันนะครับผม
เนี่ยดาวสนาย เนี่ยดาวสนายจะไปตามที่เดิม
ลุ้นกันนะครับทางโน้นนะครับผู้หมวดนะครับผมสรยัตกำลังช่วยนะครับแปะจรังนะครับ <laughs> อะไรอะไรแน่นอนนะครับของเท <laughs> อ่าพี่น้อง <laughs> อะไรอะไรของเทเลยเนี่ยครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
อาตอนไปวานบ้านพี่เพลิน
คนอะไรวันวัน
ไอ้ที่เอาเอาไอ้ไอ้ไอ้ชอบ
ฟางอัด
ผักบุ้งอ่ะก็เอาผักบุ้งออกมันปลามันออกหมดเลย
ได้อะแม่
คนอะไรวันดูครับ <laughs> วันฟางครับผมฟางก้อนเลย
เออ เดี๋ยวแย่แย่ดูก่อนแย่ดูก่อน
ยังยับเลย
แย่ดูก่อนมันมีไหมปลา
ผู้หมวดบอกว่า
ยังยับเลย
ปลามันจะเข้ามากินฟางว่างั้น
บนอะบนอาวานเลยเอาละครับ
เอา
หมวดบอกว่าสงสัยเราจะหลวมตัวไปซะแล้ว
เออนั่นแหละบอกให้วานทางโน้นทำไม
ปลาจะเข้ามากินฟาง
ตัวซะแล้ว
เราไม่น่าเชื่อสวริยัตเลย
โอ้บันมุย
เอา
ยืนเชียร์อยู่
กระดีนะครับกระเดิดนี่
เสด็จดังเสด็จดัง
เอากระดีกระเดิด
โอ
บอกให้วาน
้ไม่น่า
นะ
ทางโน้น
เลยพี่น้อง
ครับผม
แกมาวานทางนี้
เอ้ย
เอา
โอ้แย่เลยเดี๋ยวสาวดูก่อน
นู่นครับ ทางนู้นก็
ติดเลยอะไรจากมุมนู้นเอา
น้องนัทนะครับผม
ฮะ
อ่านะครับ ขี้ชนตึกตักตึกตักนะครับผู้หมวดบอกว่าเออ ฮูฮะฮูฮะฮูฮะ <laughs> อยู่ไม่อยู่นะครับ
มันชนแล้วนู้น
นะครับ สั่งตัวนู้นก็
นอกบ้านโอ้ยหนูบ้านโอ้ยหนู
น้องนัทนะครับผม
ชนแล้วหนึ่ง
เออนู่นครับไปแล้ว โอ้ปลานิลหลายตัวเลยนะครับผม
บังบังไว้กี่เคยเลอะเชอ
นะครับ <laughs> ไปแล้วนะครับ
เลอะเชอเชอ
หามาลุ้นตรงนี้ต่อนะครับผม
ปไหน
เอ้า
บ้านปลาในพองอย่างสวยเลย
ไปทางไหนนอมกินถูกแล้วไหม
นะผู้หมวดโดนแล้วนะครับผม
อู้ปลาฉลาดหล่น
ลายฉลาดลน
ปลาฉลาดหล่น
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
มุมนี้หมดไปวันไรขึ้นข้างบน
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
โน
<laughs>
ยังยับเลยเอาเอง
อ่าดูครับ
เธอบาป
ชนลึกๆเดี๋ยว
อยู่นะครับอยู่ในนี้แหละ
เมื่อกี้สาวถูกอยู่ตัวหนึ่งแต่มันมันวิ่งมาทางนี้คืนแล้วมั้ง
เออแปะตุสันตู้
อืม
ขออนุญาตหนึ่งแห
ครับ
แปะไว้ไปแปะกรัง
วาน ฟางแท่งฟางอัดก้อนนะครับผม
ฟังอัดก้อนให้สนใจ
ยกกลับบ้านไปเลยครับฟางนี้ครับผม
เอาเอาไปลงที่บ่อบ้านโจดเด้อก้อนนี้ขอเด้อ